จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ตากองสิพาไปตัดกล้วย มาบม ขี่รถอีซิ่งไป ไปแล้วเด้อ ไปแล้ว ไปตัดกล้วยแล้ว มาแม่แม่ ไปก่อนเลย ตากอง ยายป้อง ตัดกล้วย ตัดกล้วย ถึงแล้ว ไปยัง ฮอดแล้ว สวนอ้อยตะกองกับยายป้อง ว้าย ผีเสื้อ ถึงแล้ว สระ ตัดต้น มาตัดไอ้กล้วยไปบม
มาหวานนี่ตำ
ตะกอง
1,500 ซั่นโอ้ ขึ้นแล้วตัวนี้วะ
ยังล้อคือบ่ตัด
เอา ไปไหนได้เฮ็ดงานน่ะ โอ้ย
เสียเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพ่อ ไปแล้ว
เนี่ย อ๋อ ถ้าตัดนั่น
กล้วยหนึ่งเครือ บุกป่าฝ่าดง ตัดเครือมันออก เอา ตัดต้นมัน ตัดต้นมันให้เป็นปุ๋ย กล้วยตะกองปลูกไว้ อ๋อ นี่ติที่เจ้าว่ากล้วยน้ำว้าเตี้ยนะพ่อ เออ กล้วยน้ำว้าเตี้ย พามาชมสวนกล้วยตากอง นี่ที่ตากองบอกกล้วยน้ำว้าต้นเตี้ย ออกหน่อหลายกันตอนนี้ ออกหน่อเต็มเลย ไอ้บอยเครือหนึ่ง อันนี้กล้วยน้ำว้าต้นสูง คือบ่ปลูกต้นเตี้ยๆบ่เลิศพ่อ นั่น ตากองพลังเยอะ เคียนั่นตัดบ่พ่อ บ่ทันแก่ อ๋อ
อย่าไป
นี่กล้วยตากองเนาะ มีแค่สองเครือ โอเค โอ้ย ว่าสิถือไปให้ คือหนักแท้ โอ้ย ถือบ่ไหว หนักโพด ให้ตากองถือไปเอารถนี่ โอ้ ตายเลย หนัก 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 เพิ่นไปเอากล้วยเคียน้อย เออ อีกหนึ่งเครือ อันนี้ถือได้ จึ๊บ นี่ กล้วยน้ำว้า อิหยัง ปี เอาอยู่ มีปีด้วย เอาไปแกงใส่ปลาค่อใหญ่ ได้ทั้งปี ได้ทั้งกล้วย โอ้ย อย่างให้ถือเสือแหล่บ่นี่ ได้แล้วได้แล้ว เอามาขึ้นรถโอ้ย ขึ้นรถไว้ก่อน นี่ โหยางเต็มมือเลย ตะกองกล้วยมาแล้ว นี่
โอ้ยเตี้ยบ่งามทับกล้วย
กล้วย ฮะ
หน่วยบ่งาม
กล้วยเตี้ยนบ่งามแต่
หน่วยบ่งาม
อ๋อ กล้วยเตี้ยหน่วยบ่งาม อันนี้ต้นสูงๆตินี่เขียวนี่ ต้นสูงๆกล้วยสีงามกว่า ต้นเตี้ยหน่วยมันสิบ่งาม ได้แล้วกล้วย โอเค เราได้กล้วยไปบ่มแล้ว3 เครือกับอีก หัวปี1หัว โอเคนะจ้า มื้อนี้พามาชมสวนตะกองยายป้อง มักคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าขอบคุณจ้า